เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับกลุ่มคนพวกนี้คือนักขโมยที่มีความสามารถเฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นความสามารถที่เปิดตู้เซฟได้ทุกตู้บนโลกหรือว่านักวางแผนที่วางแผนขโมยมาตั้งแต่สิบขวบนอกจากนั้นยังมีมือระเบิดนักซิ่งแล้วก็แฮกเกอร์อยู่ในแก๊งอีกพวกเขาก็เลยรวมตัวกันไปปล้นทองมูลค่าสามสิบห้าล้านดอลลาร์ถ้าตีเป็นเงินไทยก็มูลค่าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทแต่ว่านักขโมยแก๊งนี้พวกเขาดันถูกหักหลังซะเองและคนที่หักหลังพวกเขาก็คือผู้ชายที่ขี้ระแวงที่สุดในโลกและตอนจบสุดท้ายใครจะได้ทองมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทไปครองและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง The Italian Job ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับคลิปนี้สนับสนุนโดย วี พี Shop ใครที่อยากมีเสื้อเท่ๆใส่ก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ทางร้านก็มีอยู่สามลายให้เลือกแบบเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อยืด street oversize เนื้อผ้าก็เป็นเนื้อผ้า cotton แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อตัวแค่สองร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นถ้าสั่งสองตัวก็ส่งฟรีไปเลยถ้าสนใจก็คลิกได้ที่ลิงก์ไลน์ช็อปด้านล่างหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยถ้าเกิดว่าใครถูกใจลายไหนก็สั่งเสื้อกับแอดมินของ วี พี Shop ได้เลยครับผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าจอห์น จอห์นเขาก็ทำงานเป็นนักขโมยมืออาชีพ ไม่ว่าของชิ้นไหนที่เขาต้องการเขาก็ขโมยได้ทุกอย่าง แล้ววันนี้เขาก็ส่งสร้อยเพชรเส้นหนึ่งไปให้ลูกสาวของเขา สเตลล่าลูกสาวของจอห์นเธอก็รู้ว่าจอห์นชอบขโมยของ เธอก็ถามพ่อเธอว่าไอ้สร้อยเส้นนี้มันมีใบเสร็จไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าสเตลล่าได้สร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวก็รู้เอง และตอนนี้จอห์นเขาก็มีแผนคิดจะหาเงินเพิ่มสักหน่อย เพราะช่วงนี้เจ้าหน้าที่ทัณฑ์บนจับตาดูเขาเป็นพิเศษเลย จอห์นเขาก็กล่าวว่าจะขโมยอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเอาเงินไปปิดปากเจ้าหน้าที่พวกนี้ สเตลล่าก็ไม่เข้าใจไหนพ่อบอกว่าจะเลิกทำงานพวกนี้แล้วไง จอห์นเขาก็สัญญาว่านี่งานสุดท้ายละ ส่วนคนที่เป็นมือขวาของจอห์นเขาก็มีชื่อว่าชาลี ชาลีเขาก็เป็นนักวางแผนอัจฉริยะคนหนึ่ง และแผนการปล้นครั้งนี้เขาก็วางแผนมาสามเดือน และส่วนจอห์นเขาก็มีความสามารถในการเปิดตู้เซฟได้ทุกตู้ ทั้งจอห์นกับชาลีทั้งสองคนก็มาเจอกับพวกอีกสามคน ชาลีเขาก็ถามไลน์ว่าตอนนี้ได้ตำแหน่งของเป้าหมายเรามาไหม ไลน์เขาก็มีทักษะเป็นแฮกเกอร์อัจฉริยะอีกคนหนึ่ง เขาก็ไปแฮกผังเมืองจากทางการมาเรียบร้อย ทั้งวิธีการการขโมยแล้วก็ทางหนีทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมด และผู้ชายคนนี้ที่บุกเข้ามาในบ้านเขาก็มีชื่อว่าสตีฟ สตีฟเขาก็เป็นอีกหนึ่งในทีมของจอห์นเหมือนกัน และตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่ชั้นสองของตึกเป้าหมายเรียบร้อย และส่วนพวกของจอห์นพวกเขาก็ขับเรือมาอยู่ที่ชั้นหนึ่งของเป้าหมายเหมือนกัน และเป้าหมายตู้เซฟครั้งนี้มันก็อยู่ชั้นสามของตึก แล้วพอทุกคนประจำตำแหน่งกันเรียบร้อย ไลน์เขาก็บอกให้สตีฟใช้เครื่องวัดเลเซอร์วัดให้ห่างจากตำแหน่งประตู สิบสี่ฟุตแปดนิ้ว แล้วก็วัดอีกข้างหนึ่งให้ห่างแปดฟุตห้านิ้ว แล้วพอได้จุดตัดกันตู้เซฟก็จะอยู่บนหัวของสตีฟพอดี และตู้เซฟทองตู้นี้มันก็มีแก๊งของมาเฟียเฝ้าอยู่ ทางด้านสตีฟที่รู้ตำแหน่งของตู้เซฟเรียบร้อย เขาก็เริ่มทาสารเคมีที่เป็นเชื้อเพลิงระเบิด พื้นที่การทาก็ทากว้างขนาดพอๆกับตู้เซฟ และส่วนพวกของชาลีที่อยู่ชั้นหนึ่งพวกเขาก็ต้องทำแบบเดียวกับสตีฟเหมือนกัน เล็บเขาก็เป็นคนวัดผนังเพื่อหาตำแหน่งของตู้เซฟ พอได้ตำแหน่งมาเรียบร้อยเขาก็ทาสารเคมีไว้ที่เพดาน แล้วพอชั้นสองกับชั้นหนึ่งทาเสร็จพวกเขาก็ติดระเบิดไว้อีกทีหนึ่ง และที่เหลือพวกเขาก็แค่กดระเบิดให้ตู้เซฟมันร่วงมาที่เรือพอดี ทั้งสามคนที่เฝ้าตู้เซฟอยู่ยังงงอยู่เลยพวกมันขโมยไปได้ไงวะ แล้วพอออกมาดูที่ด้านนอก พวกเขาก็เห็นลายกับล็อบกำลังขับเรือหนีอยู่เลย พวกแก๊งมาเฟียก็คิดว่าไอ้สองตัวนี้มันขโมยตู้เซฟไปแแน่ๆเพราะว่าที่เรือของทั้งสองคนมันก็เหมือนจะห่ออะไรเอาไว้ด้วยจากนั้นคนในแก๊งก็ขับเรือตามไปทันทีแต่ว่าความจริงตู้เซฟมันไม่ได้อยู่บนเรือทั้งไลกับล็อบก็แค่เป็นตัวล่อและส่วนตู้เซฟของจริงมันตกลงมาในน้ำจอห์นที่มีความถนัดในการเปิดตู้เซฟเขาก็กำลังถอดรหัสอยู่พอชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงระเบิดพวกเขาก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจทำให้จอห์นกับชาลีมีเวลาแค่เจ็ดนาทีก่อนที่ตำรวจจะมาถึงที่นี่และส่วนไลเขาก็เตรียมเรือดำน้ำเอาไว้ขนทองด้วยและส่วนจอห์นที่ได้รหัสมาครบเขาก็เปิดตู้เซฟจนได้โอ้โหทองแท่งเต็มทุกชั้นเลยที่เหลือทั้งสามคนก็แค่ช่วยกันขนทองแล้วก็รีบหนีออกมาและส่วนล็อบเขาก็ขับเรือมาตามทางที่พวกเขาวางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้สุดท้ายแก๊งมาเฟียก็ขับเรือตามล็อบมาไม่ทันและส่วนทางด้านจอห์นที่เพิ่งขนทองเสร็จพวกเขาก็เห็นว่าตำรวจมาที่นี่พอดีทั้งสามคนก็แค่ใช้เรือดำน้ำขนาดเล็กขนทองหนีออกมาและทุกอย่างมันก็เป็นไปตามแผนพวกเขาก็ขนทองมาได้สำเร็จมูลค่าทองทั้งหมดที่พวกเขาขโมยมาครั้งนี้ก็คือสามสิบห้าล้านเหรียญจอห์นเขาก็ขอชมเลยว่าไม่มีใครวางแผนแบบนี้ได้เนียนเท่าชาลีอีกแล้วแน่ๆแต่ละคนพวกเขาก็คุยกันว่าจะใช้เงินทำอะไรดีล็อบเขาก็อยากได้รถหรูๆสักคันแล้วก็ผู้หญิงสักคนมานั่งข้างๆส่วนไลเขาก็กล่าวว่าเขาจะเอาตังไปซื้อลำโพงเอาลำโพงที่กล่าวว่าเปิดทีหนึ่งเสื้อผ้าผู้หญิงกระจุยอะไรแบบเนี้ยส่วนลีฟเขาก็อยากซื้อบ้านสักหลังนึงเอาใหญ่ๆเลยพอคุยกันจบทุกคนก็ขึ้นรถแล้วก็กล่าวว่าจะแยกย้ายกันทีหลังแต่อยู่ๆก็มีรถคันนึงมาดักหน้าพวกเขาไอ้คนพวกนี้ก็เป็นคนของสตีฟสตีฟเขาก็หักหลังทุกคนและจะเอาทองไปใช้คนเดียวไอ้พวกนี้ก็รีบช่วยกันขนทองออกมาจอห์นเขาก็ถามว่านี่คิดจะทำอะไรคิดว่าขโมยทองไปจากพวกเขาแล้วเรื่องมันจะจบง่ายๆเหรอเขาก็คิดแบบนั้นแหละก็เลยจะฆ่าทุกคนที่นี่ไงพอจอห์นโดนยิงล็อบเขาก็รีบขับรถลงสะพานไปเลยทีนี้พวกของสตีฟทุกคนก็ลุมยิงที่รถตู้คันเดียวขนาดรถตกน้ำไปแล้วก็ยังยิงซ้ำอีกสตีฟเขาก็มั่นใจนิ่งขนาดนี้มันตายหมดแก๊งแน่ๆชาลีเขาก็บอกให้ทุกคนนิ่งก่อนรอให้พวกนั้นมันไปให้หมดก่อนสตีฟก็ยืนรออยู่พักหนึ่งเลยเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าตายหรือยังแล้วพอเห็นว่าศพของจอห์นลอยขึ้นมาสตีฟก็สั่งให้ทุกคนถอยกลับได้แต่ว่าคนที่เหลือก็ยังไม่ตายเพราะว่าพวกเขามีถังออกซิเจนพอดีสุดท้ายก็มีแค่จอห์นที่ตายจากเหตุการณ์ครั้งนี้คนเดียวและหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ผ่านมาหนึ่งปีตอนนี้สเตลล่าลูกสาวของจอห์นเธอเองก็มีความเชี่ยวชาญไม่ต่างจากจอห์นเลยไม่ว่าตู้เซฟแบบไหนเธอก็เปิดได้หมดแต่ว่าสเตลล่าเธอก็รับงานแบบนี้จากรัฐบาลเท่านั้นเวลาที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วรัฐบาลต้องการเปิดตู้เซฟพวกตำรวจก็จะโทรมาหาสเตลล่าให้เธอเป็นคนช่วยเปิดให้ทีหรือไม่บางทีบริษัทผลิตตู้เซฟก็จะติดต่อมาหาเธอเพื่อให้เธอลองเช็คให้หน่อยว่าตู้เซฟของพวกเขามีจุดอ่อนตรงไหนบ้างและตอนที่สเตลล่ากลับมาที่ออฟฟิศชาลีเขาก็มารอเธอที่นี่ชาลีเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาหาตัวสตีฟเจอแล้วล่าสุดเขาเช็คข้อมูลจากบริษัทตู้เซฟมาเขาก็เห็นว่าไอ้สตีฟมาสั่งตู้เซฟรุ่นเบลิตัน หนึ่งพัน มาใช้ปัญหาก็คือเรายังไม่มีไอ้คนเปิดตู้เซฟตู้นี้ได้เลยและของที่สตีฟใส่ไว้คงเป็นของสำคัญแน่ๆไม่งั้นมันไม่สั่งตู้เซฟที่ปลอดภัยที่สุดในโลกมาใช้หรอกสเตลล่าก็ไม่เข้าใจว่าจะมาบอกเธอทำไม เธอคือผู้เชี่ยวชาญตู้เซฟของห้องนิรภัยเธอไม่ใช่โจรสักหน่อยแล้วเธอก็เคยบอกชาลีไว้แล้วว่าตั้งแต่พ่อเธอตายเธอไม่อยากเห็นหน้าชาลีอีกก็เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องขโมยไงเรื่องนี้มันเกี่ยวกับจอห์นสเตลล่าเธอก็ไม่เอาด้วยเพราะเธอทำใจเรื่องพ่อของเธอได้แล้วแต่พอตอนกลางคืนสเตลล่าเธอก็นั่งคิดเรื่องนี้ตลอดที่พ่อของเธอต้องมาตายแบบนั้นก็เป็นเพราะไอ้สตีฟคนเดียวแล้วพอเธอเห็นสร้อยที่พ่อของเธอให้ไว้ก่อนตายสเตลล่าเธอก็เลยอยากแก้แค้นให้พ่อของเธอคืนบ้างทีนี้เธอก็เลยโทรไปบอกชาลีว่าเธอเอาด้วยชาลีก็คิดว่าดีเลยทีนี้เราก็มีคนเปิดตู้เซฟสักทีล็อบเขาก็ถามชาลีว่ามันจะดีจริงเหรอสเตลล่าเธอไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อนเลยนะพอไปทำงานจริงแล้วเธอจะไม่ลนหรือไงชาลีบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องนี้เขามั่นใจทีนี้ชาลีก็พาสเตลล่ามาแนะนำให้ทุกคนรู้จักคนแรกที่ขี่มอไซค์มาเนี่ยมันชื่อว่าลายมีความเชี่ยวชาญทางด้านไอทีแต่ดูเหมือนว่ามันเพิ่งซื้อมอไซค์มามั่งเลยขี่แบบเนี้ยแค่เห็นการจอดรถก็เท่และแยกย้ายไม่กลุ่มเราลายเขาเคยบอกว่าเขาคิดค้นโปรแกรมแรปเตอร์ขึ้นมาเองแต่ว่า roommate ของเขาดันขโมยไอเดียของเขาไปตอนที่เขาหลับและส่วนอีกคนหนึ่งเขาก็มีชื่อว่าเล็บเป็นมือระเบิดที่เก่งที่สุดเท่าที่เขาเคยรู้จักมาเล็บเขาก็สร้างระเบิดเป็นตั้งแต่สิบขวบตอนเด็กเขาก็เคยวางระเบิดในส้วมจนทำให้แก้วหูของเขาแตกจนกระทั่งตอนนี้หูเขาก็บอดไปข้างหนึ่งและคนสุดท้ายคนหัวโล้นคนนี้เขาก็มีชื่อว่าล็อบล็อบก็เป็นคนที่ขับอะไรก็ตามที่มีเครื่องยนต์เก่งที่สุดในโลกและมีครั้งหนึ่งเขาเคยขับรถทำความเร็วสูงสุดรอบเมือง แอล เอ และก็เป็นคนแรกที่ทำลายสถิติที่ตำรวจขับตามเยอะที่สุดและส่วนชาลีเขาก็หัดขโมยของตั้งแต่สิบขวบแล้วและแผนที่เขาวางทุกครั้งก็ไม่เคยโดนจับได้เลยสักครั้งและก่อนที่จะเริ่มงานนี้พวกเขาก็ต้องแจกจ่ายโทรศัพท์ใหม่กันก่อนเป็นโทรศัพท์ที่ถูกดัดแปลงมาให้เปลี่ยนเบอร์เองวันละสองครั้งทีนี้พวกชาลีพวกเขาก็มาเก็บข้อมูลที่บ้านของสตีฟที่บ้านของสตีฟเขาก็ใช้ระบบความปลอดภัยของคาสันระบบนี้มันก็เคยจัดประกวดแข่งขันด้วยบริษัทจะให้เงินรางวัล ห้าหมื่น สำหรับคนที่เจาะระบบผ่านเข้าไปได้แต่นี่ก็ผ่านมาห้าปีแล้วยังไม่มีใครได้เงินรางวัลก้อนนั้นเลยและนอกจากระบบความปลอดภัยรั้วที่ใช้ทำหน้าบ้านก็ใช้เครื่องมือตัดไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีเครื่องมือสักชิ้นหนึ่งไปโดนสัญญาณเตือนก็จะดังทันทีนอกจากรั้วนอกจากระบบความปลอดภัยยังมีตำรวจรับจ้างเฝ้ายามอีกไม่พอแค่นั้นมันยังเลี้ยงหมาอีกสองตัวด้วยและส่วนล็อบเขาก็ลองเช็คทางหนีดูว่าจะใช้เวลากี่นาทีไอ้บ้านที่สตีฟอยู่ถึงสถานียูเนียนรถมันก็ติดมากแถมแยกไฟแดงมันก็เยอะแยะเต็มไปหมดล็อบเขาก็บอกทุกคนว่าถนนเส้นนี้แม่งรถติดทุกเส้นเลยเขาก็ขับวนมายี่สิบรอบและใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงห้าสิบนาทียกเว้นแต่ว่าทุกแยกเป็นไฟเขียวหมดน่าจะใช้เวลาแค่สิบสี่นาทีไลน์ก็บอกว่าขอดูก่อนแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าจะควบคุมสัญญาณไฟได้ไหมและเวลาที่สตีฟจะใช้เงินเขาก็จะมาหาพ่อค้าคนกลางที่ชื่อว่าอีเวนอีเวนเขาก็จะรับซื้อทองจากสตีฟทีละแท่งสองแท่งส่วนทางด้านชาลีเขาก็คอยจับตาดูสตีฟตลอดอย่างน้อยก็ต้องหาทางเข้าของบ้านหลังนี้ให้เจอว่าจะเข้าไปได้ยังไงพอชาลีเห็นว่าสตีฟมันชอบนั่งดูทีวีเขาก็นึกออกแล้วว่าจะเข้าไปยังไงทางด้านสเตลล่าเธอเองก็กำลังฝึกงัดตู้เซฟรุ่นนี้อยู่ชาลีเขาก็เดินเข้ามาคุยด้วยตอนนี้เขารู้วิธีเข้าบ้านของสตีฟแล้วเราจะจัดการสายเคเบิลที่บ้านของสตีฟและให้มันเรียกช่างมาซ่อมและคนคนเดียวที่สตีฟไม่รู้จักก็คือสเตลล่าเนี่ยแหละทีนี้ล็อบกับไลน์ทั้งสองคนก็มาสืบข้อมูลที่บริษัทเคเบิลทั้งคู่ก็ลองมองหาพนักงานผู้หญิงที่คล้ายๆกับสเตลล่าดู แล้วมันก็มีพนักงานผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเบกกี้พอดี ตอนนี้เราก็ขาดแค่เสื้อกับรถของบริษัทแค่นั้นล็อบก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการให้เองไลน์ก็งงเลยมันเดินไปคุยกันดื้อๆแบบนี้เลยเนี่ยนะและดูท่าผู้หญิงเธอจะเล่นด้วยอีกสุดท้ายทั้งสองคนก็ไปจบกันที่เตียงล็อบเขาก็ใช้จังหวะนี้แอบปั๊มกุญแจรถตู้ของบริษัทมาพอได้กุญแจมาเรียบร้อยสเตลล่าเธอก็ปลอมตัวเป็นพนักงานแล้วก็ขับรถออกมาจากบริษัทและส่วนเล็บเขาแค่ถอดสายเคเบิลที่เชื่อมต่อกับบ้านของสตีฟออกสตีฟที่อยู่ในบ้านเขาก็งงว่าทีวีกับเน็ตของเขาเป็นอะไรวะเนี่ยเขาก็เลยโทรไปบอกรปภให้เรียกช่างเคเบิลมาที่นี่หน่อยและพวกของชาลีที่ดักฟังสายโทรศัพท์อยู่พวกเขาก็ได้ยินรปภโทรไปหาบริษัทเคเบิลทางบริษัทก็บอกว่าจะส่งช่างไปวันพฤหัสตอนเก้าโมงแล้วพอวางสายเสร็จเรียบร้อยชาลีเขาก็โทรเข้าไปหารปภอีกรอบหนึ่งชาลีเขาก็บอกว่าเขาโทรมาจากบริษัทเคเบิลเขาก็บอกว่าจากที่เมื่อกี้เรานัดกันไว้วันพฤหัสตอนเก้าโมงตอนนี้บังเอิญว่าเรามีคิวของช่างว่างคนหนึ่งพอดีเราจะส่งช่างไปอีกหนึ่งชั่วโมงสะดวกไหมรปภก็โอเคเลยไวแบบนี้ดีเลยและก่อนที่สเตลล่าจะเข้าไปก็ต้องมีเอกสารที่เหมือนกับพนักงานแล้วก็ต้องติดกล้องจิ๋วตัวนี้เอาไว้ที่เสื้อด้วยและสิ่งที่สเตลล่าต้องหาก็คือตู้เซฟที่น่าจะอยู่ในห้องทำงานและเคเบิลของบ้านหลังนั้นน่าจะมีอยู่สี่จุดห้องครัวห้องนอนห้องรับแขกแล้วก็ห้องทำงานและพอเตรียมตัวเรียบร้อยสเตลล่าเธอก็ขับรถเข้าไปในบ้านของสตีฟรปภเขาก็ลองตรวจบัตรพนักงานดูพอเห็นว่าหน้าเหมือนกับในบัตรรปภเขาก็ปล่อยเข้าไปได้และทั้งสี่คนก็นั่งลุ้นว่าจะสำเร็จหรือว่าจะโดนจับได้ไหมพอขับรถเข้ามาในบ้านหมาสองตัวนี้ก็พุ่งเข้ามาหาเธอทันทีสตีฟก็เลยต้องเดินออกมาไล่หมาของเขาให้กลับไปเข้ากรงก่อนสเตลล่าเธอก็บอกว่าเธอเป็นช่างที่บริษัทส่งมาเธอก็ขอลองเข้าไปเช็คโมเด็มหน่อยว่ามันเสียไหมและโมเด็มมันก็จะอยู่ในห้องทำงานของสตีฟพอดีพอเข้ามาถึงห้องทำงานได้สเตลล่าเธอก็ลองเปิดห้องนี้ดูและห้องนี้มันก็ดันเป็นห้องเก็บตู้เซฟเธอก็ถามว่าสายเคเบิลมันผ่านห้องนี้ด้วยไหมสตีฟเขาก็บอกว่าไม่มีหรอกมีแค่มุมห้องตรงนั้นแหละสเตลล่าก็ลองทำเป็นเช็คดูที่โมเด็มเธอก็บอกว่าโมเด็มไม่ได้เสียอะไรทีนี้เธอก็ลองไปเช็คที่กล่องของทีวีว่ามันเสียไหมสเตลล่าเธอก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะ reset ให้เผื่อว่ามันจะกลับมาใช้ได้อีกถ้าภาพไม่กลับมาก็แสดงว่ากล่องมันอาจจะช็อตสตีฟเขาก็ยืนดูอยู่แค่ reset แค่นี้ใช้ได้เลยเหรอแล้วที่ด้านนอกบ้านตอนนี้ลิฟเขากลับมาต่อสายเคเบิลให้เป็นเหมือนเดิมพอสตีฟเปิดทีวีเออมันดูได้แล้วเว้ยทีนี้เขาก็คาใจเรื่องนึงว่าเราสองคนเคยเจอหน้ากันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าเธอก็บอกว่าไม่น่าเคยนะเพราะว่าเธอเพิ่งเคยมาที่บ้านหลังนี้ครั้งแรกเองพอคุยไปคุยมาสตีฟมันก็ชวนสเตลล่าไปดินเนอร์ด้วยตอนแรกเธอก็พยายามปฏิเสธสตีฟมันก็ยังตื้ออยู่ดีพอเธอออกมาได้ชาลีเขาก็ถามว่าเป็นไงมั่งสเตลล่าก็บอกว่าโอเคสตีฟมันแค่จับมือของเธอพอได้ข้อมูลมาไลน์เขาเขียนแผนผังบ้านของสตีฟขึ้นใหม่แต่ทีนี้เราจะขนทองออกมาจากบ้านของสตีฟยังไงอะบ้านของสตีฟก็โคตรใหญ่แถมตู้เซฟกับประตูบ้านก็อยู่กันโคตรห่างชาลีเขาก็ถามไลน์ว่าทางเดินนี่มันกว้างเท่าไหร่เหรอน่าจะกว้างประมาณหกฟุตและทางเดินมันก็กว้างพอดีกับรถมินิของสเตลล่าเลยพวกเขาก็ลองขนเหล็กที่น้ำหนักพอๆกับทองมาไว้ท้ายรถจากนั้นก็ให้สเตลล่าลองขับในแบบพื้นที่จำลองบ้านของสตีฟดูและแบบจำลองบ้านของสตีฟไลน์เขาเขียนโปรแกรมขึ้นมาตามขนาดของบ้านจริงเลยทั้งโปรแกรมแล้วก็สเตลล่าก็พิสูจน์แล้วว่าแผนนี้มันทำได้จริงแต่ว่ารถมินิแค่คันเดียวมันขนทองไปไม่หมดชาลีเขาก็เลยอยากได้รถเพิ่มแล้วก็ช่างโมเครื่องใหม่ด้วยล็อบเขาก็รู้จักช่างแต่งรถอยู่คนหนึ่งแล้วพอล็อบเขาพาช่างมาที่นี่ชาลีเขาก็บอกกับเลสว่า เราต้องขนของขึ้นรถมินิพวกนี้น้ำหนักประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ปอนด์เพราะงั้นเราก็อยากได้เครื่องยนต์ที่มีแรงม้าเพิ่มขึ้นทางด้านเลฟเองตอนนี้เขาก็กำลังประดิษฐ์ระเบิดที่ใช้ระเบิดรั้วบ้านของสตีฟโดยเฉพาะและส่วนไลน์เขาก็พยายามแฮกเข้ากรมขนส่งของ แอล เอ พอเขาแฮกเข้าได้เขาก็เรียกชาลีมาดูผลงานของเขาทีนี้เขาก็ลองสาธิตให้ดูเปิดไฟเขียวแยกนี้พร้อมกันซะเลยรถทุกเลนมันก็เลยพุ่งมาชนกันหมดเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่เขาก็งงว่ารถมันชนกันได้ยังไงชาลีเขาก็รู้แล้วว่าเองเก่งแต่ช่วยรีบเปลี่ยนให้มันเป็นเหมือนเดิมเลยพอเจ้าหน้าที่เข้ามาเช็คระบบสัญญาณจราจรพวกเขาก็เห็นว่ามันปกติดีสงสัยว่าไอ้พวกนี้มันคงรีบขับรถมั้งและส่วนเลสเองตอนนี้เขาก็แต่งรถเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอาชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นของรถออกประมาณสองร้อยปอนด์แล้วก็แต่งเครื่องยนต์เพิ่มให้ใหม่ด้วยนิดหน่อยพวกของชาลีพวกเขาก็ลองเอารถมาขับดูมันก็แรงขึ้นจริงๆและทางด้านสตีฟวันนี้เขาก็เอาทองมาแลกเป็นเงินเหมือนเดิมและระหว่างที่อีเวนกำลังเอาเงินให้อีเวนเขาก็พูดถึงทองที่เวนิสโดนปล้นขึ้นมาพอดีทีนี้สตีฟเขาก็ถามว่ารู้อะไรเรื่องทองที่เวนิสบ้างเขาก็พยายามบอกว่าเขารู้แค่ทองโดนปล้นแค่นั้นเองและเขาก็ไม่ได้บอกใครว่าสตีฟเอาทองมาแลกที่นี่เลยสตีฟเขาก็เลยฆ่าอีเวนทิ้งเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าเขาเป็นคนขโมยทองแล้วมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินมาที่นี่พอดีผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าแมทคอฟเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียของยูเครนและอีเวนที่โดนสตีฟยิงตายก็คือญาติของเขาเองส่วนชาลีกับลีฟตอนนี้ทั้งสองคนก็มาหาผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าพีทพีทเขาก็มีความสามารถในการหาของอะไรก็ตามที่ไม่มีวางขายในตลาดได้ส่วนลีฟก็ยืนอึ้งเลยนี่เขากินอะไรเป็นอาหารเนี่ยชาลีก็พยายามสะกิดมึงก็อย่ามองเยอะสิเดี๋ยวก็ตายหรอกอ๋อเขาก็ลืมไปเขาอยากมาหาในโตมีสักแท่งหนึ่งได้จัดให้ได้แต่ว่าราคา ห้าพัน นะชาลีเขาก็โอเคแล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งแมทคอฟเขาก็มาหาพีทโอ้ที่รักมึงก็ยังนั่งอยู่อีกเนาะไปเถอะมันถือขวานมาแล้วนะแมทคอฟเขาก็อยากรู้ว่าช่วงนี้มีใครรู้เรื่องทองแท่งที่มีรอยพิมพ์บ้างแหมถือมาสักขนาดนี้นั่งคุยกับกูก่อนก็ได้เดี๋ยวกูบอกให้หมดเลยและทางด้านพวกชาลีตอนนี้พวกเขาก็เตรียมแผนขโมยทองเรียบร้อยขั้นแรกก็คือล่อให้สตีฟไปดินเนอร์กับสเตลล่าและสองทุ่มสิบห้าก็จัดการยามกับประตูรั้วแล้วก็เปิดเซฟตอนสองทุ่มยี่สิบห้าใช้เวลาขนอีกสิบนาทีจากนั้นก็ขับรถหนีออกมาแล้วก็ใช้เวลาสิบห้านาทีขับรถไปถึงสถานียูเนียนทุกแยกจะเป็นไฟแดงหมดยกเว้นเส้นที่เราขับแล้วพอเห็นว่าสตีฟขับรถออกมาจากบ้านพวกชาลีก็รีบขับรถสวนเข้าไปเลยแต่ว่ามันก็บังเอิญว่าเพื่อนบ้านของสตีฟดันจัดงานเลี้ยงพอดีถ้าเกิดว่าพวกเขาปล้นตอนนี้มันจะมีพยานมากเกินไปชาลีเขาก็เลยสั่งให้ยุติแผนก่อนซึ่งสเตลล่าเธอก็ต้องไปกินข้าวกับสตีฟเหมือนเดิมจากนั้นค่อยหลอกสตีฟให้ออกมากินข้าวใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้และระหว่างที่สเตลล่ากำลังนั่งกินข้าวกับสตีฟอยู่อยู่ๆเธอก็พูดประโยคติดปากของพ่อเธอขึ้นมาสตีฟเขาก็เลยจำได้แล้วว่าสเตลล่าหน้าคุ้นเหมือนเคยเห็นที่ไหนอย่าบอกนะว่าคุณคือลูกสาวของจอห์นใช่ไหมสเตลล่าก็เลยส่งสัญญาณบอกพวกชาลีว่าเธอไม่ปลอดภัยละทีนี้ชาลีกับล็อบทั้งสองคนก็เดินเข้ามาโอ้โหนี่พวกมึงอยู่กันครบแก๊งเลยนึกว่าตายไปแล้วซะอีกสตีฟเขาก็บอกว่าเขาไม่กลัวหรอกพวกชาลีจะมาปล้นเนี่ยยังไงชาลีก็ไม่มีทางปล้นทองของเขาได้แน่ๆแล้วนี่ยิ่งไปดึงลูกสาวของจอห์นมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยอีกโหไม่มืออาชีพเลยสตีฟเขาก็เห่าอยู่สักพักหนึ่งจนชาลีทนไม่ไหวและขอซัดสักทีและส่วนการปล้นคืนนี้มันก็จบลงแค่นี้เลยแล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งลายที่ดักฟังการคุยโทรศัพท์ในบ้านของสตีฟเขาบอกว่าวันนี้สตีฟจะขนทองไปที่เม็กซิโก และดูเหมือนว่าสตีฟมันจะใช้รถบรรทุกกับเฮลิคอปเตอร์ด้วยชาลีก็คิดว่าดีเลยถ้างั้นเราก็ไม่ต้องบุกเข้าไปในบ้านมันด้วยซ้ำเพราะว่าเดี๋ยวสตีฟมันก็ขนทองมาหาพวกเราเองแน่นอนว่าคนอย่างสตีฟมันไม่ยอมให้ทองพ้นสายตามันแน่ๆทุกคนก็เข้าใจเรื่องนั้นแต่ว่าจะดักปล้นยังไงอะถ้าเกิดว่ามันขับรถเข้ามาในเมืองคนก็เยอะอีกแล้วแถมเส้นทางที่ไปสนามบินก็ไปได้หลายเส้นทางไอ้เรื่องนั้นเราก็แฮกกรมขนส่งมาได้แล้วไงถ้าต่อให้บังคับรถขนทองมาที่เส้นทางที่เราต้องการได้แล้วยังไงต่อพวกเราจะไปดักยิงมันกลางถนนแบบนี้เหรอเรื่องนั้นไม่เห็นยากเลยก็ใช้แผนเดิมที่เราเคยใช้ไงจากนั้นไม่นานพีทเขาก็โทรมาหาชาลีพีทเขาก็ถามว่าชาลีจะไปฆ่าคนทำไมเนี่ยชาลีเขาก็งงว่ากูไปฆ่าคนตอนไหนวะก็เพราะว่าแมดคอปมาเฟียของยูเครนมันมาหาเขาถึงที่นี่มันอยากรู้เรื่องคนที่ตามหาทองที่มีลายพิมพ์และคนที่รู้เรื่องทองคนเดียวที่เขารู้จักก็คือชาลีอยู่ๆชาลีกูก็งานเข้าซะอย่างนั้นเขาก็เลยบอกให้พีทช่วยอะไรเขาอย่างหนึ่งทีนี้พวกของชาลีพวกเขาก็มาที่รถไฟใต้ดินแล้วก็วางแผนขโมยกันใหม่โดยความที่คนน้อยเกินไปชาลีเขาก็เลยต้องเรียกเลสมาช่วยอีกแรงหนึ่งและส่วนทางด้านลิฟที่กำลังฝังระเบิดอยู่ด้านบนเพดานเขาขอเวลาทำใจแป๊บหนึ่งถ้าเกิดพลาดนี่เละกันทั้งคู่เลยเอาไงให้กูลงไปก่อนดีไหมอย่างน้อยก็รอดคนนึงอ่ะแล้วพอเตรียมทุกอย่างพร้อมก็ถึงวันที่สตีฟจะขนทองออกมาจากบ้านล็อบกับลีฟทั้งสองคนก็มาเฝ้าที่หน้าบ้านของสตีฟล็อบเขาก็บอกว่าสตีฟมันเช่ารถบรรทุกขนทองมาตั้งสามคันแล้วแถมยังมีมอไซค์ตำรวจปิดหัวปิดท้ายขบวนอีกทีนี้เอาไงอะมันจะขนทองไปไว้คันไหนเราก็ไม่รู้เลยสเตลล่าเธอก็บอกว่าจำที่ชาลีพูดได้ไหมสตีฟมันไม่ยอมให้ทองคลาดสายตามันไปแน่ๆเรื่องนั้นก็ใช่ยกเว้นแต่มันจะหลอกเราอีกทีนึงและสตีฟมันก็เช่าทั้งฮอทั้งรถตำรวจมาเพียบเลยแหมตำรวจคุ้มกันโจรซะด้วยเหมือนกูเคยเห็นที่ไหนมาสักที่หนึ่งเนี่ยแหละแล้วพอรถทั้งสามคันออกมาจากบ้านของสตีฟชาลีเขาก็ให้ไลน์เช็คกล้องวงจรปิดดูแล้วก็ดูล้อรถบรรทุกของทั้งสามคันว่าคันไหนบรรทุกหนักที่สุดสตีฟเขาก็ลองวัดดูคันแรกมันก็มีขนาดแค่ ยี่สิบจุดสี่ ส่วนคันที่สองก็ ยี่สิบจุดสอง แต่ว่าคันที่สามล้อมันเหลือแค่สิบหกกว่าๆงั้นก็แสดงว่าคันนี้เนี่ยแหละบรรทุกหนักที่สุดเพราะงั้นรถบรรทุกที่ขนทองอยู่ก็คือรถหมายเลขหนึ่งสองแปดทีนี้ไลน์เขาก็เลยเปิดแยกนี้ให้ไฟมันเขียวหมดทำให้รถมันชนกันจากนั้นเขาก็เปิดไฟสัญญาณให้รถบรรทุกคันนี้เลี้ยวไปอีกทางหนึ่งคนขับเองก็คิดว่าต้องเลี้ยวแหละเพราะรถข้างหน้ามันรถติดเกินไปแล้วพอสตีฟเขาได้รับแจ้งว่าอยู่ๆสัญญาณไฟจราจรก็เป็นอะไรไม่รู้เสียหลายจุดเลยเขาก็คิดว่าเป็นฝีมือของพวกชาลีแน่ๆทีนี้แล้วไงต่อไอ้พวกนั้นมันไม่กล้าหยิบปืนมาปล้นตรงๆหรอกแล้วพอรถบรรทุกหนึ่งสองแปดวิ่งผ่านพวกชาลีมาไลน์เขาก็บอกว่าชาลีมีเวลาเก้าสิบวิก่อนที่รถไฟจะถึงสถานีทีนี้ชาลีล็อบแล้วก็สเตลล่าทั้งสามคนก็ขับรถลงทางรถไฟใต้ดินไปเลยจากนั้นพวกเขาก็ขับรถลงมาทางรถไฟตัดหน้ารถไฟไปแค่นิดเดียวเองแล้วพอทั้งสามคนลงมาได้ทันไลน์เขาก็สั่งปิดระบบรถไฟใต้ดินตรงนี้ทั้งหมดและส่วนสตีฟที่ตามดูรถขนทองของเขาจนกระทั่งตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรผิดปกติเลยและทางด้านชาลีตอนนี้พวกเขาก็มาประจำตำแหน่งกันเรียบร้อยและส่วนเลสที่อยู่ด้านบนเขาก็บอกว่าตอนนี้รถบรรทุกใกล้มาถึงตำแหน่งที่ mark ไว้แล้วพอใกล้ถึงตำแหน่งไลน์เขาก็เปิดสัญญาณไฟจราจรเป็นไฟแดงแล้วพอรถอยู่ที่ตำแหน่งเรียบร้อยลีฟเขาก็กดระเบิดทันทีจากนั้นระเบิดที่เขาฝังไว้มันก็ระเบิดรอบๆรถบรรทุกกลายเป็นว่ารถบรรทุกทั้งคันก็ร่วงลงมาจากด้านบนและส่วนเลสเขาก็มีหน้าที่ปลดแผ่นเหล็กมาปิดรูเอาไว้ ส่วนสตีฟที่คลาดสายตาแค่แป๊บเดียวเขาก็งงว่ารถบรรทุกของเขาหายไปไหนเนี่ยตำรวจที่ขับมอไซค์ตามมาเขาก็บอกว่ารถมันตกไปใต้ดินและส่วนทางด้านพวกชาลีที่จัดการกับคนขับรถเรียบร้อยพวกเขาก็ดันเจอปัญหาใหม่เพราะว่าสตีฟมันดันเปลี่ยนตู้เซฟเป็นยี่ห้ออื่นสเตลล่าเธอก็บอกว่าเธอเคยไขได้แต่ว่าเธอไม่มีอุปกรณ์ตอนนี้ระบบข้างในก็เป็นระบบแก้วแปดหลอดถ้าเกิดว่าเจาะตำแหน่งผิดแค่นิดเดียวตู้เซฟก็จะเปิดไม่ได้อีกเลยสเตลล่าเธอก็ลองเจาะดูแต่พอเจาะเข้าไปสักพักหนึ่งเธอก็คิดว่าเธอเจาะโดนแก้วแน่ๆตอนนี้มีทางเดียวคือเธอต้องเลียนแบบพ่อเธอให้ได้และส่วนพวกตำรวจที่ขับมาทางรถไฟใต้ดินตำรวจคนนี้ก็เห็นว่ารถไฟมันปิดทางเอาไว้เขาก็เลยขี่ไปต่อไม่ได้สตีฟเขาก็เลยให้ตำรวจคนอื่นวิ่งไปอีกทางหนึ่งแทนส่วนสเตลล่าเธอก็ทำได้แค่ฟังเสียงแล้วก็จดรหัสไปเรื่อยๆพอหมุนไปหมุนมาเธอก็ไม่รู้แล้วว่าเลขไหนถูกเลขไหนผิดชาลีเขาก็บอกให้ใจเย็นก่อนขนาดจอห์นเขายังทำได้ไม่รู้ตั้งกี่ครั้งเลยสเตลล่าเองคุณก็เก่งไม่ต่างจากพ่อของคุณหรอกและส่วนคนอื่นตอนนี้ก็ลุ้นกันหมดว่าจะได้ไหมเนี่ยทีนี้สเตลล่าเธอก็ลองหมุนดูอีกรอบหนึ่งเสียงตู้เซฟมันก็ดังแก๊กและคิดว่าน่าจะใช่พอเปิดตู้เซฟได้ทีนี้ก็ได้เวลาขนทองหนีกันสักทีชาลีเขาก็บอกปริมาณทองที่เขาเห็นให้ลายคำนวณให้หน่อยลายเขาก็ลองคำนวณดูแท่งทองมีขนาดประมาณเท่านี้มูลค่าทองตอนนี้ที่เหลืออยู่คือยี่สิบเจ็ดล้านและระหว่างที่พวกชาลีกำลังขนทองกันอย่างสนุกตำรวจสองคนนี้พวกเขาก็กำลังขับรถมาที่นี่เหมือนกันแต่ว่ากว่าจะมาถึงพวกชาลีพวกเขาขนทองเสร็จเรียบร้อยและตำรวจสองคนนี้ก็ดันตามมาทันอีกพอเจอปุ๊บพวกชาลีก็โดนไล่ยิงทันทีล็อบที่อยู่หลังสุดก็โคตรซวยเลยเขาก็เลยต้องจัดการตำรวจไปคนหนึ่งแล้วพอทั้งสามคันออกมาจากท่อน้ำได้ล็อบเขาก็เป็นคนจัดการตำรวจอีกคนหนึ่งทีนี้ก็เหลือแค่ฮอของสตีฟคนเดียวแล้วที่ยังตามพวกเขาอยู่ทีนี้ไลน์เขาก็จัดการปรับให้ทุกแยกที่พวกชาลีผ่านเป็นไฟเขียวให้หมดชาลีเขาก็บอกทุกคนว่าให้ไปที่สถานียูเนียนก่อนและเดี๋ยวเขาจะล่อสตีฟไว้เองสตีฟเขาก็มั่นใจว่าไอ้คนที่ขับรถฉีกออกมาคือชาลีแน่ๆเขาก็เลยสั่งให้ตำรวจบินตามชาลีไปก่อนและส่วนไลน์เขาก็บอกทางหนีให้ชาลีไปที่แคบๆฮอจะได้บินตามมาไม่ได้ขนาดชาลีเขาหนีมาใต้สะพานมันก็ยังตามมาได้อีกทีนี้ชาลีเขาก็เลยใช้ทางข้างๆหนีออกมาแทนสตีฟมันก็ให้ลูกน้องใช้ใบพัดขวางชาลีเอาไว้แน่นอนใบพัดพังฮอเสือกตกอีกนี่มันสูตรไหนวะเนี่ยเอาใบพัดเครื่องบินมาปั่นกับรถเนี่ยและสตีฟมันก็ยังไม่ยอมแพ้มันก็ไปขโมยรถของคนแถวนั้นแล้วก็รีบขับตามชาลีมาทางด้านล็อบกับสเตลล่าทั้งสองคนที่มาถึงที่จุดนัดพบก่อนพวกเขาก็ยืนรออยู่สักพักหนึ่งไม่นานชาลีก็ขับตามมาที่นี่และสตีฟเองมันก็ขับรถแอบตามมาจนทันเหมือนกันพอสตีฟเห็นว่าไอ้พวกของชาลีมันเดินออกไปนู่นแล้วเขาก็เลยเข้ามาคุยกับเลดโดยที่ไม่รู้เลยว่าเลดคือพวกของชาลีสตีฟก็เข้าใจว่าเลดคือพนักงานรถไฟเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาให้เงินไปกินขนมแล้วรีบออกไปจากที่นี่ซะโอเคเลยเฮียอยู่ๆก็ได้เงินเอาแจ่มเลยแล้วพอเปิดประตูรถไฟมาอ้าวคุณนึกว่ามันเดินไปนู่นละส่วนสตีฟเองเขาก็ขี้เกียจเล่นวิ่งไล่จับละถ้าไม่ถอยไปเดี๋ยวเขาก็ยิงแม่งตรงนี้นี่แหละทีนี้มันก็มีใครไม่รู้มาจับตัวสตีฟเอาไว้ สตีฟก็ไม่รู้จักนี่พวกมึงใครอีกเนี่ยแมดคอปเขาก็แนะนำตัวให้สตีฟรู้จักแล้วที่มาที่นี่ก็เพราะว่าเอ็งฆ่าญาติของเขาไงเอางี้ดีไหมเฮียตอนนี้แก๊งเราเนี่ยมีปืนกันหมดเลยและส่วนไอ้แก๊งนี้เขาไม่มีปืนกันสักกระบอกส่วนรถสามคันนั้นก็มีทองอยู่เต็มไปหมดทีนี้เราสองคนมาตกลงกันดีกว่าและจัดการในพวกนี้ดีไหมอ๋อไม่ต้องเลยพ่อหนุ่มเรื่องนั้นกูตกลงเรียบร้อยแล้วโอ้ยไปฆ่าญาติมันซะด้วยแล้วกูจะไปไงต่อดีเนี่ยทีเนี้ยและส่วนสเตลล่าเธอก็ขอเอาคืนสตีฟสักหน่อยที่มาฆ่าพ่อของเธอและสุดท้ายการล้างแค้นของพวกชาลีก็สำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วหลังจากที่ทุกคนปล้นทองกันมาได้ล็อบเขาก็เอาเงินไปซื้อรถที่เขาอยากได้แล้วพอโดนตำรวจผู้หญิงเรียกยิ้มแบบนี้โดนแน่ๆและส่วนลีฟเขาก็เอาเงินมาซื้อบ้านในฝันของเขาได้สำเร็จทางด้านลายเองเขาก็ซื้อลำโพงที่สามารถเป่าเสื้อผ้าของผู้หญิงกระเด็นจนได้และส่วนชาลีเขาก็อยู่กับสเตลล่าอย่างมีความสุขและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่โดเนทกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ